สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้นะคะพี่อิ๋วก็มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อกนั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับแม่ค้าร้านน้ำค่ะ เป็นสูตรชงขายสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ โอวัลตินมอคค่าหอมกลมกล่อมมากกว่ามอคค่าปกติ ส่วนผสมหลักจะมีโอวัลตินสูตร 3 และโอวัลตินเฟกนะคะ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โอวัลตินนะคะ ตอนนี้โอวัลตินมีแคมเปญทั้งแลกทั้งลุ้นนะคะ ต่อที่ 1 ลุ้นทองทุกเดือน ต่อที่ 2 สะสมรหัสแลกของรางวัลเพียงกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ นี่นะคะก็จะมีสติกเกอร์ติดบอกหน้าถุงโอวัลตินแบบนี้นะคะลุ้นทองทั่วไทยทุกเดือนปี 3 ค่ะ และวิธีการร่วมสนุกขั้นตอนการร่วมสนุกเราก็จะมีบอกไว้ที่หลังถุงโอวัลตินนะคะ หลังซองโอวัลตินแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ สแกน QR code แอดไลน์โอวัลตินแล้วก็ไปทั้งลุ้นทั้งแลกทองและของรางวัลต่างๆอีกมากมายเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอวัลตินหรือว่าเครื่องปั่นนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะมีทั้งในถุงของโอวัลตินสูตร 3 โอวัลตินเฟกและโอวัลตินไวท์มอลต์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปร่วมแลกร่วมลุ้นด้วยกันได้นะคะ เพียงเพื่อนๆกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ เพื่อแอดไลน์สมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งแลกทั้งลุ้นนะคะ โอวัลตินแจกหนักแจกจริงค่ะ แจกทั้งทองและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับส่วนผสมมีผงโอวัลตินสูตร 3 มีโอวัลตินเฟกค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็คือผงกาแฟสำเร็จรูปค่ะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นมข้นจืดค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ และน้ำร้อนค่ะ นี่นะคะ โอวัลตินสูตร 3 ค่ะเพื่อนๆสีเข้มสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ามีช็อกโกแลตเข้มข้นนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ รหัสลุ้นทองนะคะ ทั้งลุ้นทั้งแลกของเราจะอยู่ในถุงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะแอดไลน์แล้วก็ร่วมลุ้นทองหรือว่าลุ้นของรางวัลต่างๆนะคะ ตามรายละเอียดหลังซองแบบนี้ได้เลยนะคะ พี่อิ๋วจะใส่ผงโอวัลตินสูตร 3 อยู่ที่ 3 ช้อนชานะคะ สูตรนี้รสชาติจะออกมาเข้มข้นกลมกล่อม อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็จะใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน 45 ml นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็คนให้โอวัลตินและกาแฟละลายเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะคนแป๊บเดียวเองนะคะ ละลายง่ายมากๆเลย แล้วพี่อิ๋วก็จะเติมนมข้นหวาน 22 ml ค่ะ สูตรนี้นะคะไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ รสชาติเขาจะออกมาเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ ส่วนใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มนมข้นหวานได้เลยนะคะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นเติมนมข้นจืดค่ะ 60 ml นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนเสิร์ฟใส่แก้วพี่อิ๋วจะราดซอสช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งขอบแก้วก่อนนะคะเพื่อนๆ เพิ่มลวดลายให้กับแก้วเครื่องดื่มของเราให้เขาน่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ พี่อิ๋วก็ราดซอสช็อกโกแลตที่ขอบแก้วด้านบนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เขาไหลลงสู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดเป็นลวดลายให้กับแก้วเครื่องดื่มของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเติมน้ำแข็งค่ะ ก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้ว 22 ออนเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็เทโอวัลตินมอคค่าที่เราชงไว้ลงแก้วไปเลยนะคะ ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ พี่อิ๋วจะ top ด้านบนด้วยฟองนม นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีฟองนมกันก่อนนะคะ สำหรับเทคนิคในการตีฟองนมนะคะ pitcher และนมที่นำมาใช้ตีจะต้องแช่เย็นจัดๆค่ะ ก็จะทำให้เขาตีฟองขึ้นได้เร็วนะคะ แล้วก็ฟูเนียนละมุนแบบนี้เลยค่ะ ตั้งยอดอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นก็นำมา top ด้านบนโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อกของเราค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ฟองนมนุ่มๆนะคะ ละมุนละมุนแบบนี้นะคะ top ลงไปกับโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อกค่ะ น่าทานมากๆเลย พี่อิ๋วใช้ช้อนปาดด้านบนให้เขาเรียบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาท็อปปิ้งด้านบนเขาด้วยโอวัลตินเฟกอีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมา top ด้านบนด้วยโอวัลตินเฟกนี้นะคะเพื่อนๆ และนี่ค่ะ ถุงโอวัลตินเฟกนะคะ รหัสทั้งแลกทั้งลุ้นของเขาก็จะอยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ รหัส 12 หลักนะคะ เพื่อนๆไปร่วมลุ้นร่วมแลกด้วยกันนะคะ เพียงกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ โอวัลตินแจกหนักแจกจริงลุ้นทองทุกเดือนนะคะ รวมถึงของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ เพียงแค่เพิ่มเพื่อนที่ LINE @โอวัลตินช็อปนะคะ หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ เพื่อไปร่วมกิจกรรมทั้งลุ้นทั้งแลกด้วยกันค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ ด้านบน top ด้วยโอวัลตินเฟกแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานกับโอวัลตินมอคค่าด้านล่างเข้ากันมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะกับเมนูโอวัลตินมอคค่าครันชี่ร็อกค่ะโอวัลตินมอคค่าสูตรนี้นะคะหอมกลมกล่อมอร่อยกว่ามอคค่าปกติเพราะเราใช้โอวัลตินในการทำมอคค่านั่นเองค่ะและท้ายคลิปนี้นะคะพี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ค้าร้านน้ำที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดในร้านได้เลยนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้ลูกค้าติดใจมากๆค่ะรสชาติอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นเข้ากันมากๆเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่อิ๋ว แล้วก็ YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะแล้วพบกันใหม่กับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ